สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาที่มีรายชื่อเข้ารับการทดสอบ N NET ในภาคเรียนนี้นะคะ สำหรับนักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งการสอบในภาคเรียนนี้จะใช้ในรูปแบบ Digital Testing นะคะ หรือการสอบด้วยคอมพิวเตอร์นั่นเอง เมื่อมีการประกาศรายชื่อผู้เข้าสอบแล้วให้นักศึกษา ตรวจสอบรายชื่อกับครูที่ปรึกษา ตรวจสอบห้องสอบ สถานที่สอบ กำหนดการสอบ เพื่อเตรียมตัวนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์เข้าสอบนะคะ ให้นักศึกษาเตรียมปากกา และบัตรประชาชนหรือบัตรนักศึกษาเข้าสอบทุกครั้งนะคะ ห้ามลืมโดยเด็ดขาด ขั้นตอนการใช้งานระบบการทดสอบ Digital Testing นะคะ มี สี่ ขั้นตอนด้วยกันดังนี้ หนึ่ง การเข้าระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบทดสอบ จะปรากฏหน้าจอให้นักศึกษาพิมพ์รหัสประจำตัว และรหัสผ่านที่แจ้งในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สอง การเลือกแบบทดสอบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะปรากฏรายการของแบบทดสอบที่มีอยู่ในระบบ และเมื่อถึงเวลาทำแบบทดสอบ ให้นักศึกษาคลิกปุ่ม Refresh จากนั้นคลิกปุ่มเริ่มการจัดสอบใหม่ที่อยู่มุมล่างด้านขวา เพื่อเข้าสู่การทดสอบ สาม การทำแบบทดสอบ การเลือกคำตอบให้ใช้เมาส์กดเลือกวงกลมหน้าคำตอบที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มถัดไปด้านล่างขวามือไปยังข้อถัดไป นักศึกษาสามารถตรวจสอบการทำข้อสอบได้โดยดูแถบด้านซ้ายมือ สี่ การส่งแบบทดสอบ เมื่อทำแบบทดสอบครบทุกข้อแล้ว คลิกปุ่มหยุดสอบเพื่อส่งแบบทดสอบ จากนั้นคลิกปุ่มตกลงเพื่อยืนยันการส่งแบบทดสอบ เมื่อมีปัญหาให้นักศึกษายกมือเพื่อแจ้งกรรมการคุมสอบ และขอให้ทุกคนเตรียมตัวมาสอบให้พร้อม อ่านหนังสือและขอให้โชคดีในการสอบค่ะ